หลังจาก All New Honda City เปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการในช่วงที่ผ่านมา ถือว่ามีเสียงตอบรับค่อนข้างดีนะครับ สร้างยอดขายได้อย่างน่าพอใจ แต่ล่าสุดมีการจับภาพรถปริศนา เป็นภาพจากคุณนฤพลที่ส่งมาให้เราชมนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็น Honda City Hatchback ข่าวลือก่อนหน้านี้ว่า All New Honda Jazz โฉมใหม่ที่เปิดตัวในญี่ปุ่นไปก่อนหน้านี้อาจไม่ทำตลาดในเมืองไทย แต่จะแทนที่ด้วย Honda City Hatchback ซึ่งจากภาพที่มีการวิ่งทดสอบในเมืองไทย แถบจังหวัดสระบุรี ก็มีแนวโน้มว่าจะทำตลาดในไทยสูง รถทดสอบดังกล่าวจะมีดีไซน์ไม่ต่างไปจากภาพสิทธิบัตร หน้าตาจะใกล้เคียงตัวถังซีดานนะครับ ด้านท้ายออกแบบใหม่ ไฟท้าย DNA เดียวกันในด้านขุมพลัง คาดว่าจะเป็นตัวเดียวกันกับตัวถังซีดาน คือเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด 1.0 ลิตร 3 สูบ VTEC Turbo ให้กำลังสูงสุด 122 แรงม้า ที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิด 173 นิวตันเมตร ที่ 2,000 ถึง 4,500 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ CVT ส่วนความชัดเจนและความคืบหน้าของแผนการทำตลาดในเมืองไทย ต้องติดตามชมกันต่อไปครับ